สวัสดีครับ ช่อง MonMhaKhan88 นะครับ วันนี้ผมได้งั่งตาแดงมานะครับ ก็ มารีวิวให้ดูแล้วกัน เพราะว่า พอดีพี่ๆหลายคนบอกว่าอยากให้มา รีวิวงั่งให้หน่อย ตาแดงที่ได้มา 2-3 ตัว นะครับ จริงๆผมได้มา 2 ตัวนะครับ ตัวนี้ครับเป็นแบบตัวเขาเรียกว่า หล่อตันมานะครับ หล่อตัน กับองค์นี้นะครับ มีกิ่งนะฮะ มีกิ่งแต่ด้วย ที่ว่า สนิมเขากินลงไปเนี่ยทำให้กิ่งขัด นะครับ แล้วก็อีก 3 องค์ที่ผมมีนะครับ อีก 3 องค์ที่ผมมีผมก็จะเทียบพิมพ์ให้ดู นะครับ เทียบพิมพ์ให้ดูว่า มันมีความเหมือนหรือความแตกต่างอย่างไรบ้าง ตามผิวตามวรรณะ <coughs> โลหะผิวโลหะที่ใช้มานะครับ ถ้าสมมุติว่า เสียงเบาไปต้องขออภัยด้วยนะฮะพอดี เวลาผมอ่านเนี่ยผมอาจจะโทรศัพท์นะครับ มันก็ อาจจะมีพูดไม่ตรงไมค์หรือว่ามีใช้เสียงเบาบ้างต้องขออภัย นะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูตรงนี้ก่อนฮะตรงนี้ก่อน ตัวนี้เป็นหล่อตันนะฮะหล่อตัน นะฮะ ตัวนี้เนี่ยนะครับผิวเขาเนี่ยนะฮะ จะเห็นว่าเป็นผื่นๆตามองค์เนี่ยฮะเป็นผื่นๆตามองค์เหมือนว่าหล่อมาเนี่ยโดนพวกเขม่าการหล่อเนี่ยคลุมผิวมานะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยมีการผิวเปิด วรรณะผิวเปิดมาเนี่ยก็จะเห็นนะครับเป็นพวกสนิมแดง ผิวถลอกเป็น ทองผสมออกมาบ้างนะครับทำให้ตรงนี้จริงๆดูง่ายนะฮะ นี่ครับ นี่ดูหน้าเขาก็จะเป็นหน้าลิงเล็กนะหน้าลิงเล็กเกตตรงนะครับ แต่ว่าฐานเนี่ยคือว่าหล่อ เห็นไหมครับยังมีรอยตะไบบางๆ เห็นไหมรอยตะไบบางๆอยู่นะฮะหล่อมาเป็นหล่อตันนะองค์นี้ ผิวเปิดมือกับจมูกนะฮะก็ ตัวส่วนตัวก็รู้สึกเสียดายเพราะว่า ถ้าผิวคลุมหมดเลยเนี่ยผมว่ามันก็ดูคลาสสิกไปเลยนะ ครับคลาสสิกไปเลยตาแดงๆปัดๆเลยนะฮะตาแดงแป๊ด <coughs> นะครับแล้วก็องค์ก็จะดำๆนะครับเราสังเกตตรงผิวนะฮะก็จะมีพวกสนิมขึ้นตามผิวเป็นผุดเป็นเม็ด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 เห็นไหมครับ นี่ฮะเนี่ยตรงนี้ฮะเนี่ยฮะ นะครับ ก็เป็นการคลุมผิวมานะครับ พวกการหล่อมาพวกเบ้าประกบเนี่ยนะครับพอหล่อมาเนี่ยพวกภาพเขม่าคราบเบ้าเนี่ยฮะก็จะติดตามผิวมาตามซอกเห็นไหมฮะตามซอกตามอะไร นะครับองค์นี้ถามว่าเดิมไหมองค์นี้ถือว่าเดิมมากนะฮะถือว่าเดิมมากแต่ว่า <coughs> เป็นองค์ที่ถือว่าหล่อตัน พอๆกับองค์นี้ฮะเนี่ยนี่ก็หล่อตันมานะครับแต่องค์นี้จะออกมาเล็กกว่าแต่ได้เนื้อโลหะที่ออกมาเหลืออมเขียวหน่อย นะครับเป็นองค์ที่เหลืออมเขียวหน่อย นะครับ <coughs> นี่ฮะ หล่อตันเหมือนกันนี่หล่อตันเหมือนกันเห็นไหมฮะ นี่ เพราะฉะนั้นพระงั่งเนี่ยนะครับการหล่อเนี่ย ขนาดไซส์หรืออะไรเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ามัน <coughs> ด้วยขนาดที่การแกะหุ่นเทียนหรือว่าแต่ละพิมพ์อ่ะมันจะมีไม่ค่อยเหมือนกัน บางองค์หล่อมาก็เล็กบางองค์หล่อมาก็ใหญ่นะครับก็อยู่ที่ว่าการหล่อมาเนี่ย <coughs> มีโลหะมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าพระงั่งเนี่ยการหล่อมาเนี่ยมันเป็นหล่อมาตามชนบทตามชาวบ้านซึ่งไม่มีมาตรฐานการหล่ออยู่แล้วนะครับมีโลหะอะไรก็ใส่ไป นะครับไม่เหมือนในพระไทยโบราณที่แบบปี249กว่าหรือว่าจะเป็นวัดบวรวัดอะไรก็ตามเขามีสัดส่วนการเทโลหะที่ชัดเจน นะครับหล่อมาเนื้อโลหะจึงมีวรรณะที่ต่างแล้วก็มีพิมพ์ที่ประมาณเท่ากันนะครับ แต่หล่อมาจะสวยไม่สวยก็เรื่องอีกแบบหนึ่ง นะครับเหมือนพูดง่ายๆเหมือนชิโนล่าอินโดจีนพิมพ์ต้อกับพิมพ์หน้านาง พิมพ์ต้อเนี่ยทำไมผิวมะระเห็นไหมฮะผิวมะระเพราะอะไรครับเพราะช่วงนั้นน้ำท่วม พอน้ำท่วมปั๊บชิโนล่าบล็อกพิมพ์ต้อเนี่ย นะครับก็จมน้ำนะครับพิมพ์ออกมาเป็นผิวมะระตามซอกไปหมดเลย นะครับแต่ว่าพิมพ์หน้านางเนี่ยพอหล่อมาเนี่ยก็ไม่โดนน้ำก็ผิวออกมาสวยผิวตึง นะครับจะมีหลายหน้าหลายพิมพ์แต่เนื้อโลหะเป็นไงครับก็ไม่ต่างกันใกล้เคียงกันนะครับหรืออมเขียวเหมือนกัน นะครับ <coughs> มาองค์นี้ที่ผมได้มาใหม่นะครับองค์นี้ นะครับ เกรดตรงนะครับเกรดตรง พอกันนะนี่เห็นไหมฮะหน้าเล็กเหมือนกันเป็นพิมพ์หน้าเล็กเหมือนกันพอเทียบปั๊บคุณจะเห็นเลยว่าโอ้โห องค์นี้ผิวเดิมมากนะครับภาพเกาะผิวนี่เป็น ความหนาเลยคุณดู ผิวเดิมนี่เกาะหนามากเลยนะฮะ คราบเขม่าเนี่ยเกาะผิวหนามาก นะครับองค์นี้เนี่ยนะครับเสียดายอย่างนึงคือเขาหล่อมาเนี่ยนะครับ <coughs> หล่อมาอาจจะไม่สวยมาก นะครับหล่อมาอาจจะไม่สวยมากแต่เป็นสิ่งที่ผมมองว่า ด้วยการหล่อมาแบบนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่ามันก็พิจารณาความแท้ง่าย นะครับพวกคราบสนิมนะครับคราบเบ้าตามซอกหรือว่าการหล่อโบราณที่มาเป็นแบบนี้ นะครับใครได้หล่อโบราณจะรู้ว่าผิวเนี่ยมันต้องเป็นแบบขรุขระอยู่แล้วและการหล่อมาไม่สวยบางครั้งเนี่ยมันทำให้พิจารณาได้ง่าย นะครับองค์นี้ผมมองว่าพิจารณาได้ง่ายผมก็เลยเช่ามานะครับ <coughs> แล้วพอพลิกใต้ฐานเนี่ย โอ้โหคุณยิ่งดูง่ายเลย นะครับมันเป็นการหล่อนะครับด้านหลังเนี่ยหล่อมาเนี่ย นะครับผมไม่รู้ว่าการหล่อเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะว่าโดนอะไรทำให้แบบ ทำให้เกิดผิวแบบนี้นะครับแต่ผมคิดว่า ถ้าสมมุติว่าหุ่นเทียน <coughs> เขาเรียกว่าไงอ่ะหล่อไฟแรงเกินไปแล้วเทหุ่นเทียนเทบล็อกเนี่ยแล้วตัวองค์พระเนี่ยนะครับไปทับ ลงไปตรงบล็อกพื้นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับโลหะที่ยังไม่แข็งตัวเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ติดร่องรอยพื้นหรือติดทรายมานะครับก็ทำให้เป็นหลุมเป็นบ่อเยอะ นะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยถือว่าดูง่ายนะครับแล้วก็ <coughs> อุดทองแดงเนี่ยนะครับโดนสนิมกินเข้าไปเห็นไหมฮะ โดนสนิม <coughs> กินเข้าไปแล้วก็ยุบตัว นะครับผมว่าองค์นี้น่าจะแช่มา พอด้านหลังเนี่ยก็มีคราบสนิมเขียวตามซอกขึ้นมา น่าจะวางนอนนะครับส่วนตัวคิดว่าน่าจะวางนอนแล้วก็ มี <coughs> การทำให้เกิด รูเนี่ยทรุดตัวลงไปนะครับทรุดตัวลงพอทรุดตัวปั๊บสนิมมันเข้าไปข้างในรูก็ทำให้กิ่งขัดหรือกิ่งไม่ดัง นะครับแต่ว่าตะไบเนี่ยก็เป็นตะไบลูกฟูกที่ถือว่าก็น่าจะเป็นมาตรฐานของทุกพิมพ์แต่บางองค์ต้องบอกก่อนว่า บางคนใช้บางช่างเขาใช้ตะไบ นะครับแต่บางช่างก็ตะไบเรียบก็มี นะครับอยู่ที่ช่างด้วยนะฮะต้องบอกก่อนอยู่ที่ช่างด้วยว่าเขาแกะบล็อกแกะหุ่นเทียนมาเนี่ยแล้วเขาตกแต่งงั่งยังไงบางคนก็มีตะไบตามองค์ นะครับตะไบเก็บตะไบเก็บพวกนี้ไหม <coughs> ตะไบเก็บพวกเนื้อเกินอย่างเงี้ย อย่างนี้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยรู้เลยว่าถ้าเป็นเนื้อเกินเป็นก้อนตะไบเก็บตะไบเก็บตะไบเก็บ ตะไบเก็บงานเนื้อเกินเห็นไหมฮะก็ต้องมีนะครับบางองค์ก็ไม่มี นะครับบางองค์ก็ไม่มีก็ถือว่าสวยผิวตึงนะครับบางองค์ก็เนื้อดูง่ายเลย นะครับพระง่างจะมีอยู่ประมาณ2โดยพิมพ์หน้าลิงนะฮะ ก็มีประมาณ3เนื้อเหลืองอมแดงนะครับเหลืองอมแดงหรือเรียกว่าเนื้อทองแดงนะครับหน้าลิงเล็กหน้าลิงใหญ่นะครับรองมาก็เป็นเนื้อเหลืองอมเขียว นะครับก็จะเป็นแบบนี้เหลืองอมเขียวแบบนี้ดีกว่านี่ เหลืองอมเขียวนี่ผิวเดิมๆองค์นี้เป็นองค์ที่ผมใช้เอง นะครับน่าจะเคยรีวิวไปแล้ว นะครับองค์นี้เป็นองค์ที่ผมใช้เองนะดูเห็นไหมฮะ พิมพ์เหมือนกันนะครับแต่เกรดบิดคนละบิดกัน <coughs> นะฮะ องค์นี้รู้สึกว่าขุดพบมั้ง ขุดเจอที่เหมือนว่าเขาวางไว้ในหลังห้องน้ำอ่ะหลังห้องน้ำจริงอ่ะเขามี สายสิญจน์พันตัวมานะผมก็ไม่เข้าใจว่าเจ้าของแกะออกแต่เข้าใจแหละครับว่าเจ้าของอาจเจอแล้วเขาอาจจะกลัว แต่จริงๆเขาได้แบบเดิมๆเนี่ยโหความคลาสสิกเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า แม่ไม่ค่อยได้พบนะครับอย่างนั้นเล่าเรื่องได้ยาวเลย นะครับเก็บทีได้เก็บแบบ ใช้เดิมๆเนี่ยผมว่า น่าสนใจ นะครับ ต่อครับถ้าสมมุติว่าเสียงเบาไปต้องขออภัยด้วยนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ผมเองก็ไม่สบายนะครับต้องขออภัยอย่างยิ่งเลย นะครับเพราะมีหลายคลิปที่เขาบอกว่าเสียงผมเบาไปต้องขออภัยด้วยนะฮะ พอมาเดี๋ยวผมเทียบให้ดู2องค์นี้แล้วกัน <coughs> อันนี้เหลืองอมเขียว อันนี้ทองดอกบวบ เนื้อหามวลสารก็จะต่างกันนะครับแต่พิมพ์ก็จะเป็นพิมพ์แบบนี้นะฮะอันนี้ผมเรียกพิมพ์ฐานสูงนะ <coughs> เพราะฐานเขาสูง นะครับพิมพ์พระง่างเนี่ยนะครับจะมีทั้งเขียนฐานนะครับก็เขียนในหุ่นเทียนก็มี นะครับเขียนในหุ่นเทียนหล่อมานะครับฐานเตี้ยฐานสูง นะครับแล้วแต่พิมพ์กันไป นะครับบางองค์หล่อมาหน้าก็ก้มก็ดูมีคลาสสิกหน่อยบางองค์หล่อมาก็ <coughs> เกศหายก็มี นะครับบางองค์หล่อมาก็หน้าใหญ่พิมพ์ใหญ่ ก็ถือว่าสวยนะครับก็หน้าใหญ่ก็ไม่ค่อยได้พบเท่าไหร่ นะครับ เหมือนกันนะเหมือนกัน โอเค องค์นี้เนี่ยจำได้ว่า เขาโดนอยู่ในห้องน้ำเนี่ยโดนฝังในห้องน้ำเนี่ย ฐานเขาก็ยุบเหมือนกันนะโดนสนิมกินไปเหมือนกันนะแต่รู้สึกว่า อ๋อองค์นี้ไม่ดังเหมือนกันไม่ดังเหมือนกัน นะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยพระงั่งถ้าสมมติว่าโดนฝังหรืออะไรเนี่ยถ้าสมมติสนิมกินเข้าเนื้อรูอุดไปแล้วเนี่ย นะครับโดยส่วนมากต้องบอกว่าโดยส่วนมากนะครับโดยส่วนมากจะอุดไม่ดังเพราะว่าสนิมเข้าไปกิน นะครับอุ้ย เหมือนหลุดโฟกัสสักครู่นะฮะ นะครับ <coughs> บางองค์โชคดีหน่อยก็กิ่งดังก็มีนะครับ องค์นี้ถือว่าดูง่ายนะฮะและอีกองค์หนึ่งองค์นี้ ที่ผมรู้สึกว่ามาแบ่งในร้านมั้งองค์นี้เป็นตัวองค์ที่กล้าพูดเลยว่าหายากอันนี้ตาแดงใหม่นะเจ้าของเขามาติดดวงหนึ่ง นะครับ องค์นี้เนี่ยรู้สึกว่าจะฝัง ถูกฝังนะขุดดินพบนะครับ ไม่หลังบ้านก็ตรงไหนผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่พิเศษที่สุดเลยนะ อุดมนต์นี่ครับ นี่อ้าวหลุด นะครับอุดผงพราย นะครับ อุดผงพราย นะครับ องค์นี้ก็จะยากผมไม่ค่อยได้เจอหรอกครับว่ามีง่างตัวไหนอุดผงพรายด้วย นะครับมีแค่องค์นี้นะฮะแล้วดูสภาพการใช้เนี่ย เป็นสภาพที่บอกก่อนแล้วว่าไม่ค่อยได้เจอแบบนี้หรอก นะครับแล้วอุดผลพรายด้วยมันไม่ใช่อะไรที่เราได้เจอบ่อยๆในปี2ปีนี้ ผมเล่นมาประมาณ3ปีแล้ว นะครับน่าขึ้นปีที่4แล้วแล้วก็4กว่าๆนิดๆนะฮะก็ยังเจอองค์แรกที่อุดผงพรายแบบนี้ผมบอกก่อนนะฮะ แล้วสภาพการใช้งานเนี่ยผมก็เพิ่งเจอแบบนี้ แบบสนิมแบบนี้นะแต่ว่าก็มีหลายตนที่ผมเก็บอยู่ก็ มีสนิมขึ้นมาเหมือนกันนะครับอย่างเจอในสุสานคน โบราณอย่างเงี้ยมันก็มี นะครับเจอในพวกโลงศพก็มี นะครับ อันนี้มาเทียบให้ดูเฉยๆนะฮะมาเทียบให้ดูเฉยๆนะครับว่า ตาแดงเนี่ยโอ้ยขออภัยขออภัย นะ จริงๆอันนี้มันอยู่ที่ทำงานผมนะ อยู่ <coughs> ที่ทำงานผมก็เลยเอามาโชว์ได้นะครับที่ทำงานผมเลยมาโชว์ได้ นะครับก็เป็นพิมพ์แบบเดียวกันนี่เรียกอมเขียวนะ เนี่ยพอเทียบปั๊บคุณดูองค์นี้จะดำปิดเลยนะครับดำปิดเลย นะฮะ เห็นไหมครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็หวังว่านะฮะหวังว่า ท่านที่เข้ามาดูเนี่ยก็จะได้ความรู้เรื่องตาแดงบ้างนะครับก็ มีหลายคนที่อยากให้ผมเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับตาแดง นะครับแล้วบางครั้งผมก็ไม่ลงนะครับบางองค์เนี่ยผมได้มาผมก็ปล่อยเลย นะครับบางองค์ที่ได้มาบางอย่างที่หายากจริงๆแล้วผมคิดว่าผมอยากเก็บเนี่ยผมก็เก็บ ต้องบอกแบบนี้ว่าไม่ให้ทุกองค์ครับที่ผมจะมาแบ่ง บางองค์ผมเก็บนะฮะบางองค์อันไหนที่จำเป็นต้องมาเปิดให้หน้าร้านดูมีของบ้างผมก็มาเปิดในราคาที่ต้องบอกก่อนว่าเป็นราคาที่หวง แต่ว่ามั่นใจว่าพอสมมติว่าใครได้ไปเนี่ย รับรองว่า ไม่เจอองค์ที่2แน่นอนถือว่าคุ้มเหมือนกันนะครับผมคิดว่าคุ้ม นะครับ หลายองค์นะครับหลายองค์ที่ขายไปแล้วแล้วโอกาสที่จะเจออีกก็ยากถือว่ายาก สำหรับนักสะสมเหมือนกันเนี่ยน่าจะเข้าใจว่าโอกาสบางโอกาสเนี่ย มันก็ไม่ได้เจอทุกครั้งนะครับ พอดีมีคนถามตาแดงมาเยอะผมก็เลย พอได้ตาแดงที่มันดูง่ายมานะครับเราเองก็เลือกที่จะ นำอะไรที่มันดูง่ายๆเนี่ยมาให้ผู้นักสะสมเนี่ยได้ศึกษามากกว่า ว่า หล่อโบราณเนี่ยมันมีผิวพรุนมีนะเพราะเป็นการหล่อโบราณ นะครับบางองค์บางคนก็เจอแบบผิวพรุนก็คิดว่าปลอมก็มี นะครับต้องบอกแบบนี้ว่าของปลอมถอดจากของแท้ มันไม่แปลกหรอกครับที่ของปลอมมันจะทำให้ผิวพรุนๆเพราะมันพยายามที่ทำให้แบบเป็นไงครับแบบหล่อโบราณแต่ว่าในขณะเดียวกันพระหล่อมาก็มีผิวตึงและผิวพรุน นะครับส่วนต่างๆคุณต้องเก็บเป็นองค์ความรู้คุณเองแล้วก็พิจารณาเนื้อโลหะ นะครับแล้วก็พิมพ์ นะครับใครที่เล่นตาแดงเนี่ยปัจจุบันก็ ต้องบอกก่อนว่าหลายของหลายฝีมือเนี่ยออกมาเยอะนะครับก็ท้าทายแก่ความรู้ของ นักสะสมหลายๆท่านนะครับก็ถือว่าดีครับเพราะว่า จะได้รู้ว่าเราเนี่ย พอโดนของปลอมมาองค์นึงเนี่ยเราจะได้รู้ว่าของปลอมมันต่างจากของแท้ยังไง นะครับบางองค์บางคนก็ไปซื้อเสี่ยงมาหลักร้อยก็มีครับแต่ว่าพอได้ปลอมเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าของแท้มันต่างของปลอมยังไงบ้าง นะครับมันมีข้อเปรียบเทียบมันมีความมันมีเนื้อหามวลสารเห็นชัดเจนแต่บางองค์เนี่ยนะครับบางองค์ไม่ว่าจะเป็นฐานดินหรือว่าจะเป็นพระงั่ง นะครับถ้าผิวเดิมๆมาหรือว่าผิวที่ โดนคลุมด้วยสนิมมาเนี่ยนะครับอันนั้นก็จะพิจารณาได้ยากนะครับต้องบอกก่อนว่า ต้องพิจารณาพิมพ์แล้วก็เนื้อโลหะ นะครับว่าพอผิวถลอกปั๊บเนื้อข้างในเป็นยังไง นะครับผมเจอหลายบริบทครับบางองค์ก็เก็บไว้ในกล่องพวกกล่องเครื่องมือนะครับกล่องเครื่องมือพวกโลหะเนี่ยนะครับเวลามันขึ้นสนิมมันจะเป็นสนิมแดงใช่ไหมมันก็คลุมพระงั่งไปด้วย นะครับบางคนก็เจอในพวกประมาณขุดเจอหลังบ้านอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ยเนื้อสนิมคุมเนื้อ นะครับมันก็ไม่ได้เห็นชัดเจนแต่ว่าอะไรครับแต่ว่าด้วยพิมพ์ด้วยเนื้อด้วยฐานตะไบฐาน บริบทหลายๆอย่างพิจารณาหลายอย่างคือมันก็ดูความแท้ได้ไม่ยากนะครับ <coughs> เอาครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่ต้องเชื่อผมหมดทุกอย่างนะครับไม่ต้องเชื่อผมหมดเลยนะครับ อาจจะเป็นของเก๊ก็ได้ข้างหน้าท่าน ขออภัยครับพอดี <coughs> ผมหายใจไม่ค่อยออก นะครับอาจจะเป็นของเก๊ก็ได้ข้างหน้าท่าน ทุกๆอย่างนะครับก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยใจเย็นนะครับในการซื้อนะครับแน่นอนว่าของเก๊มันมีแน่นอน นะครับของแท้ก็มี นะครับอะไรที่ดูคลิปผมแล้วมันเป็นประโยชน์ก็เก็บเป็นองค์ความรู้ของทุกท่าน ไม่ต้องเชื่อผมครับเพราะว่าเวลาท่านซื้อเนี่ยผมไม่ได้ช่วยท่านตัดสินใจนะครับการตัดสินใจอยู่ที่ท่านเลย นะครับ อยากให้ใจเย็นนะครับทุกคนมีความโลภหมดผมเองก็มีเวลาผมโดนมาผมก็เอามา ให้ศึกษากันนะครับและแน่นอนว่าผมเองก็ไม่ได้ขายต่อ นะครับเพราะเรามีของแท้มาให้เปรียบเทียบด้วย นะครับพอโดนมาอ่ะไม่เป็นไรแล้วก็มาเปรียบเทียบว่าผมโดนมาแบบนี้นะมันเป็นองค์ความรู้ของตัวผมเองแล้วก็ของทุกท่านที่เพิ่งเริ่มที่จะสะสม นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณมากๆครับที่ทักมาใน Facebook นะครับFacebook ผมนะครับ วิกรนะครับ MonMhaKanเป็นภาษาไทยนะฮะวิกรแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็มนมหาการ นะครับ ส่วนเช็คพระขออนุญาตอย่างหนึ่งนะครับผมเองเช็คให้ได้ ไม่ทั้งหมด ท่านเองต้องตัดสินใจด้วยว่าเวลาท่านซื้อท่านเช่ามาเนี่ย เริ่มแรกท่านดูยังไงว่าแท้เริ่มแรกในการตัดสินใจท่านคิดยังไงว่า จะซื้อองค์นี้มันแท้ยังไง นะครับแล้วก็ยังลองให้พิจารณาองค์อื่นดูบ้าง นะครับบางองค์เนี่ยท่านเอามาแห่ท่านเอาของคนอื่นมาแห่ให้ผมดูเนี่ยผมพูดเลยนะผมดูให้ไม่ได้ นะครับเพราะเขาวางขายท่านก็มาถามผมว่าแท้ไหมแท้ไหม ผมบอกไม่ได้นะครับนอกจากว่าผมดูดี นะครับหรือไม่ผมก็บอกไปเลยว่าผมดูให้ไม่ได้ นะครับบางอย่างเนี่ยมันเราพูดไม่ได้ นะครับเพราะว่าเขาขายอยู่เพราะไม่ใช่ของท่าน นะครับอะไรที่ดูแท้ง่ายๆเนี่ยนะครับผมคิดว่า ท่านก็ดูออกผมก็ดูออก นะครับผมคิดว่าอะไรที่ดูง่ายเนี่ยมันดูไม่ยากหรอก นะครับ อยากให้ใจเย็นแล้วพิจารณาพิมพ์และเนื้อโลหะไป นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณมากๆครับถ้ามุดเสียงเบา